สุดเฮง ส่งท้ายปีเก่างูเห่าเข้าร้าน งูเห่ายาวกว่าหนึ่งเมตรเลื้อยเข้าร้านโบราณท่านว่า ถ้างูเลื้อยเข้าบ้านถือว่ามีมงคล จะมีโชคลาภยิ่งมาตอนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยแล้วยิ่งจะสุดเฮง เมื่อช่วงค่ำอาสาสมัครทีม อาสวาพิทักษ์งูจังหวัดปราจีนบุรีเขตอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีได้รับการร้องขอจากช่างแหลม ว่ามีงูไม่ทราบชนิดยาวประมาณหนึ่งเมตรสีดำเลื้อยมาจากไหนก็ไม่รู้พยายามที่จะเข้าไปใต้ท้องรถยนต์กระบะโตโยต้าสีขาวทะเบียนบใบไม้มอม้าเก้าเจ็ดสองศูนย์จังหวัดปราจีนบุรีที่จอดไว้หน้าร้านหนึ่งแอร์เซอร์วิสเลขที่ ห้าทับแปด หมู่ที่แปดบ้านโคกไม้แดง ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่รับแจ้งพบงูเห่าพ่นพิษ ยาวกว่าเก้าสิบเซนติเมตร มีความดุร้ายสามารถพ่นพิษได้ไกลถึงสองเมตรซึ่งนับว่าเป็นอันตรายอย่างมาก ทางเจ้าหน้าที่ทีมพิทักษ์งูจังหวัดปราจีนบุรีจึงเข้าทำการจับก่อนนำใส่ถุงไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ทีมอาสาพิทักษ์งูจังหวัดปราจีนบุรียังเตือนด้วยว่าหากพบเห็นงูไม่ว่าจะเป็นงูชนิดใดอย่าทำร้ายหรือจับเองเพราะอาจมีอันตรายถึงชีวิตขอให้แจ้งทางทีมอาสาจะดีฝ่าพร้อมกับเตือนว่างูเห่าไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ความรุนแรงของพิษไม่แตกต่างกันมีผลทำให้คนถูกกัดเสียชีวิตได้เช่นกัน ในส่วนของเจ้าของร้านแม้จะตกใจที่งูเข้าร้านแต่อีกในหนึ่งความคิดโบราณท่านว่าหากงูเลื้อยเข้าบ้านหรือเข้าร้านมักจะมีโชคยิ่งเป็นวันสำคัญอย่างสิ้นปีหรือวันสุดท้ายของปีซึ่งจะขึ้นวันใหม่กำลังจะมาถึงน่าจะดียิ่งกว่าวันเก่าๆที่ผ่านมา News ยี่สิบสี่ ธนปกรณ์วิสมาวิทย์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน